แล้วก็จะมาต่อกันเลยนะครับกับเกม Northern Light EP ที่ 10 กับผม PP Channel อย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งดูจากสภาพคลิปแล้วก็ยังคงเมาท์มอยกันไม่เสร็จเลยนะไอ้พวกนี้มันจะคุยกันเยอะอะไรกันเนี่ย แล้วก็คุณดับเบิลแมนคนนี้ที่แบบใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีแดงคนนี้ก็มีชื่อว่าเดเวนซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกับนี่แหละ Aldric นี่แหละ ก็น่าจะพูดคุยเรื่องกันเรื่อยเปื่อยไปนั่นแหละนะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะพูดคุยเหมือนกับ ทางอะไรนะ ไปที่บ้านของAldric นี่แหละ อะไรแบบนี้ อันนี้จากพี่ก่อนนะ ฉะนั้นพี่ก็จะขอเริ่มคลิปแล้วกันนะทุกๆคนแบบรวดเร็วเลย อันนี้ตัวเราบรรยายนะ คุณดับเบิลแมนคนนี้ดูเหมือนกับสีหน้าจะดูกังวลเลยนะจากสีหน้าของเขา พางถือตะเกียบแบบ สั่นๆอยู่เลยภายในมือ ในขณะที่เหมือนกับว่าเขาจะหวังไว้ว่า Aldric น่ะจะไม่พูด เกินเลยไปมากกว่านี้ พูดนอกเรื่อง เดี๋ยวนะผิดแปลกตัวไหนเกี่ยวกับ campsite อันนี้ ก็เหมือนกับพูดถึงที่ที่แบบAldric อยู่นั่นแหละ มา ก็นะ เดเวนอ่ะบอกว่าที่นั่นอ่ะผีสิงน่ะ <laughs> ผีสิง จริงดิ จริงดิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเดเวนจะกลัวเอาไม่ต้องห่วงเดเวนผมก็กลัวเหมือนคุณนั่นแหละ มันมีนะ เสียงของเดเวนอะพางสั่นเทาในขณะที่เขาน่ะพยายามที่จะปกป้องขอบเสื้อของเขา แต่มันเห็นได้เลยว่าเขาน่ะกลัวจริงๆ เหมือนกับว่าเขาน่ะพร้อมที่จะวิ่งแจ้นเสมอเลยถ้าหากว่ามีคนน่ะพูดขึ้นมาว่าบู๊แบบนี้น่ะ เฮ้นั่นก็อธิบายมาสิเดฟ มาฉันนายก็รู้นี่ว่าฉันไม่สามารถก็แบบว่ามันรู้สึกไปเองน่ะ เออแล้ว อืม แล้วคุณเคยเห็นอะไรสักอย่างแบบนั้นหรือเปล่าเห็นแบบผีเผลอเหรอ แบบว่าไม่ใช่แบบนั้นแต่ทุกๆครั้งที่ฉันไปที่นั่นน่ะขนของฉันแทบจะตั้งขึ้นมาเลย โอ้ย นายนะคิดไปเองนะน่าในหัวของนายเพียงแค่ได้ยินเสียงแปลกๆสักครั้งหนึ่งแล้วก็จบลงเพียงแค่ความกลัวที่ไม่สามารถตัดสินได้อะนะ แหละมันไม่มีเรื่องผีเผลออะไรหรอกน่าหรือว่าอะไรแค่มันตกหล่นไปในคืนนั้นเอง คุณดับเบิลแมนน่ะพลันรู้สึกโกรธเล็กน้อยกับความรู้สึกที่แบบแห้วไปเลยที่โดนดูถูกแบบนี้ ถึงแม้ว่าหูเขาน่าจะพับลง ก็คุกคิดซะว่า การที่เขาน่ะรู้สึกแบบไร้มารยาททีแรกที่ทำกับคนแปลกหน้าแบบนี้ ฉันแทบจะไม่นึกเลยว่าเขาน่ะจะเป็นใครสักคนที่แบบว่าจะแบบขี้ตกใจขนาดนั้นเลย มาเอาเถอะเอาเถอะงั้นก็ไปกันได้แล้วน่า ถ้าเกิดว่าจะไปแวะที่บ้านของซันในทีแรกซันไม่พวกเราไม่มีเวลาว่างหรอกนะหรือว่าจะให้ซันอ่ะจบลงด้วยการไปทำงานพาร์ทไทม์ของซันสายกันล่ะ พวกเราทั้งสามคนน่ะก็พาขึ้นรถทรัคฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองนะก็โดนบีบโดยแซนด์วิชกับพวกเขาทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นคุณดับเบิลแมนแล้วก็คุณแซปเพิร์ดโมเมนต์แบบนี้ แต่ฉันเต้นกระตุกกระเป๋าอย่างแรงเพราะรู้สึกเหมือนกับว่าฉันได้อยู่ที่บ้านการโดนบีบรัดแบบนี้เหมือนกับที่อยู่ระหว่างเลียมแล้วก็โทบินในขณะที่พวกเราน่ะออกไปท่องเที่ยวไม่ใช่ออกไปผจญภัยที่ไหนสักที่ เดฟ พางหยิบเทปของมิสตี้ขึ้นมาหน่อยสิฉันอยากจะให้ Cody ฟังว่าเสียงของแฟนของเธอนั้นมันดีขนาดไหน อันนี้มิสตี้ก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของ Aldric นะ จ้าจ้าจ้า Cody นายได้เจอมิสตี้แล้วหรือยัง คุณดับเบิลแมนนะพังหาหยิบกล่องอะไรสักอย่างอยู่ภายใต้ที่นั่งนั้นแล้ว พอเขาหาเทปที่ใช่เขาก็โยนมันเข้าไปที่เครื่องเรดิโอแล้วพร้อมกับเปิดเสียงขึ้นมา เพลง ไม่ก็ไม่รู้มากเท่า Aldric ที่บอกมาหรอกนะ ทั้งพวกนายทั้งคู่ฉันก็ตั้งตารอที่จะได้รู้เหมือนกันนั่นแหละ หัวของ Aldric นั้นสั่นเป็นจังหวะกับเสียงเพลงเหล่านั้นหัวเขาน่ะหัวใหญ่เขาก็พับไปมาแบบเป็นรูปร่างที่ค่อนข้างจะน่ารักมาก การที่ดิโดตรงขับรถตรงผ่านไปที่เมืองก่อนที่จะหันไปที่ถนนออกมาจากที่ถนนใหญ่แล้วตรงไปที่เส้นทาง อะไรนะเปี่ยวเฉพาะเส้นทางแบบเฉพาะบุคคล เขาไปลงอยู่ต่อหน้าประตูเหล็กบานใหญ่ที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ ทั้งสองฝั่ง ของถนน เดอะเวิร์น ผู้ที่โดดออกมาจากที่รถทรัคนั้นพาหยิบกุญแจมาจากที่กระเป๋าของเสื้อของเขาและเหมือนกับว่าจะใส่มันเข้าไปที่กล่องควบคุมอะไรสักอย่าง เพื่อให้ปลดล็อกจากอีกฟากฝั่งหนึ่งของประตู ออลิกนั้นก็ขับรถผ่านในขณะที่ประตูนั้นเปิดขึ้นมาเดวอนก็ขึ้นมานั่งก่อนที่ประตูก็ตามเข้ามาก่อนที่ประตูนั้นจะปิด แล้วก็ขึ้นมานั่งที่รถอย่างเช่นเคย ขอถามหน่อยสิว่าพวกเราจะไปไหนกันล่ะ เดวิดนั้นไม่แม้แต่จะมองฉันเขามองออกไปที่นอกหน้าต่าง เอริกนั้นก็ค่อนข้างรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจจากสีหน้าของเขา มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างในที่ที่พวกเราจะตรงไปนั่นแหละทำให้เขาน่ะรู้สึกไม่สบายใจ ก็บ้านของเดฟน่ะ ก็นั่นเป็นความผิดของฉันเอง ก็แค่แบบไปแวะเอาข้าวของฉันไปทิ้งไว้เมื่อเช้าเนี่ยนะ เดี๋ยวนะนั่นหมายความว่ายังไงว่ามันเป็นความผิดของนายน่ะ ในขณะพวกเรานั้นตกไปที่ถนน บ้านที่ตั้งตระหง่าน <laughs> ไอ้บ้าน บ้านที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นน่ะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านสองชั้นรู้สึกว่าจะกว้างใหญ่ไพศาลมาก ก็ ขนาดอันนั้นแหละกว้างนั่นแหละ ดูจากกำแพงที่ทำมาจากหินที่ดูปราณีต แล้วก็ดูระเบียงที่แบบว่าพอๆกับแบบ เป็นลานสนามเลย ที่ขยายต่อออกมาจากที่นอกบ้าน Aldric นั้นได้หาที่จอดรถข้างๆแบบโรงรถ5คันจริงดิโรงรถ5คันของที่บ้าน อ๋อ นี่น่าจะโอเคนะถ้ามันจะโอเคไหมถ้าเกิดว่าฉันบอกเขานะเดเวน อืมเถอะเถอะเอายังไงก็ได้ คุณพ่อแม่ผู้กดเกี้ยวนั้นก็เดินมาจากที่รถทักพางตรงไปที่ประตูโดยไม่แม้แต่จะรอพวกเราเลย เออคือว่านะ เดเวนนั้นน่ะไม่ค่อยชอบที่จะให้รู้ถึงว่าพ่อแม่ของเขามีเงิน ก็ถ้าเกิดว่าเขาน่ะก็ไม่อยากให้โดนบูลลี่อะนะผู้คนนั่นน่ะผู้คนต่างๆน่ะต่างก็อยากเข้าหาเขาหรือว่าเป็นเพื่อนกับเขาก็เพราะว่าเพียงแค่อยากได้ข้าวของฟรีๆ อ๋อ พอเข้าใจแล้วคือแบบ ก็ feel แบบคนรวยแล้วก็แบบไม่อยากจะแบบ คบ ไม่ใช่แบบเซิงคบเพื่อนแบบกลัวเพื่อนมาคบเพียงเพราะอยากได้แบบ อิทธิพลหรือแบบ ได้ของฟรีหรืออะไรแบบนั้นนะอยากได้ตังค์หรืออะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะก็เลยแบบทำให้เดวอนแบบ ดูแบบ feel แบบไม่ค่อยแบบ ทำตัวแบบก้าวร้าวต่อหน้าคนแปลกหน้าอะไรแบบนี้นะ โอ้ย แย่จังเลยนะมันค่อนข้างแย่จริงๆนั่นแหละ อืม ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าเขาจะซาบซึ้งไหมที่นายน่ะรู้อะไรเร็วแบบนี้แต่เอาเป็นว่าอย่าทำให้มันเป็นปัญหาใหญ่แล้วกันนะโอเค อืมจ้า ฉันเข้าใจนายนะออริก ออริกนั้นก็เดินไปแล้วก็ยกไอ้ที่ประตูด้านหนึ่งของโรงรถในขณะที่ฉันพยายามที่สุดที่จะจับจ้อง detail ของบ้านแห่งนี้โดยปราศจากการที่ไม่ทำให้ตัวเองนั้นดูเหมือนกับว่า แบบเต็มไปด้วยความประทับใจอะไรแบบนี้ แต่มันก็เป็น งานที่รู้สึกว่าจะยากมาก ทั้งหมดที่ฉันคิดนั้นก็แบบว่ามีเพียงแค่ทำหนังที่แบบดูหน้าดูเสื้อในขณะที่ฉันมาถ่ายเฟรมอยู่ที่นี่ บางทีทุกๆ มุมอะไรแบบนี้ที่ฉันหาเจอน่ะน่าจะเป็นที่ที่แบบว่า ดีเลิศที่สุด สำหรับจุดไคลแม็กซ์ของเฟรมหนังเลยในซีนเฟรมหนังแบบนี้ เออ เอาดิพูดนะอ๋อทำไมนายไม่ตรงเข้ามาล่ะ เพราะเราน่ะอยู่ที่นี่นานอยู่นะเออจะต้องใช้เวลาอยู่นะ อ่านะ เดี๋ยวพอเราจะไปแบบ park วันนี้เลยเหรอใช่ไหม อืมใช่แต่ว่าฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าพอเรา ว่าฉันอาจจะพานายไปที่แรกหรือเปล่า มันค่อนข้างที่แบบว่า มีแบบทางเลือกหลายๆอื่นที่แบบดีกว่านี้นะมีทางเลือกแบบสองทางนะน่าจะดีกว่านี้นะ เออเอาเป็นว่านายอยากให้ช่วยไหม อืม แหม นั่นมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ spoil นะเอาเป็นว่าไปหาที่แบบเย็นๆเย็นๆสบายดีกว่าแบบออกไปจากที่แบบร้อนๆแบบนี้นะ Sannel โนบหัวอย่างรวดเร็ว พลางเดินตรงไปที่ด้านหน้า ยืนเหม่อๆอยู่ที่หน้าประตูบานใหญ่ขนาดนั้นไม้โอ๊คขนาดใหญ่ พยายามมองโลเล่ว่าจะเคาะทีแรกหรือเปล่า แต่ก็ดูเหมือนกับว่า ฉันก็ยังคงแบบ ไม่ค่อยเชื่อมั่นกับแบบมารยาทของฉันเท่าไหร่แล้วก็เคาะ แต่เห็นได้เลยว่ามันอาจจะทำให้แบบ เทเวนนั้นไม่รู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเกิดว่าฉันน่ะทำแบบแพร่งพรายเรื่องเกี่ยวกับคฤหาสน์นี้ออกไป ทางประตู เอ้ย ทางด้านหอขนาดใหญ่ นั่นน่ะเต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่หรูหรา ทั้งกำแพงไม้มะฮอกกานี ทั้งพื้นไม้ที่เป็น หินอ่อน พร้อมกันนั้นที่เป็นแบบโคมประดับที่เต็มไปด้วยความระยิบระยับซับซ้อน สุดจะแทบแบบ อื้อหือ สุดยอดจริงๆอะไรแบบนั้น เดวอน ค่อยเดินผ่านมาจากแบบ อะไรนะ กองพะเนินของซองจดหมายแล้วก็แพ็กเกจอะไรต่างๆ กล่องต่างๆที่อยู่ใกล้ๆที่แห่งนั้น แล้ว นายชอบสร้างแบบ ภาพยนตร์ใช่ไหม อืม ใช่ มากสุดเลยกับเพื่อนเก่าฉันน่ะ แล้วนายคิด จริงๆหรอว่านายน่ะอยากเป็นเชฟทำไมกันล่ะ อืม เอาเป็นว่าเอาชนะแบบ อยากจะเอาชนะแบบ สิ่งที่พ่อแม่ฉันน่ะผลักดันมานะ แบบรู้สึกว่าเดวิดใช้คำแบบหยาบๆหน่อยนิดหน่อยนะ เพราะเขาน่ะ พยายามรังควานฉัน ให้เกี่ยวกับอะไรแบบนั้น ถึงแม้ว่า พี่สาวของฉันน่ะจะดูเหมือนกับว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างแบบเป็นอะไรแบบนั้นนะ เดวิดนั่นน่ะไม่แม้ไม่ได้มองออกจาก กองจดหมายของเขาเลย เขายังคงพยายามคุ้ยหากองขนาดใหญ่เหล่านั้นเพื่อมองหาอะไรสักอย่างที่เป็นพิเศษ แต่ทำไมต้องเป็นการทำอาหารล่ะ เออสมัยหมายถึงอย่างที่นายพูดนะ ฉันก็รักการทำอาหารมากสุดมากพอที่ฉันนะทำเฟรมหนัง แต่ไม่เห็นเลยว่าฉันจะดูเป็นเชฟนี่นะ ฮะ แล้ว ทำไมต้องเป็น ภาพยนตร์ล่ะทำไมต้องเป็นหนังล่ะ ในที่สุดเขาก็หยุดค้นหาแล้วมองมาที่ฉัน นี่หมายความว่ายังไงเหรอนายหมายความว่ายังไง มันเป็นทางที่เขารู้สึกบ่ายเบี่ยงจากคำถามของฉันเลยทำให้ฉันรู้สึกการ์ดตก แต่ก็ทำให้ฉันรู้สึกตกใจเลยนะว่าฉันอาจจะก่อปัญหาเข้านิดมากหรือเปล่านะ ก็ นายอยากทำเป็นหนังเพื่อการมีชีวิตอยู่ใช่ไหมล่ะ อืมใช่ อืมมันก็ไม่ใช่อะไรที่เป็นบางสิ่งที่จะมีแบบผลสำเร็จ สูงได้ขนาดนั้นใช่ไหมถ้าเกิดว่านายต้องทำหรือไม่ก็ตาม ถ้าเกิดว่านายไม่ นายก็แค่ติดแงกอยู่แค่การทำโอ้โหคำนี้ ติดแค่การทำแบบหนังเชิงผู้ใหญ่ หรือว่าหนังลามกนั่นแหละ ดีที่สุดใช่ไหม กับ ที่ที่แบบว่าธุรกิจที่ไม่ค่อยดีถ้าเกิดว่านายยังคงยึดหยัดกับอุตสาหกรรมของนายแบบนั้น ฉัน การพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับความลามกแบบนั้น มันทำฉันท้องของฉันรู้สึกปั่นป่วน การจ้องมองไปที่พื้นพยายามหลีกเลี่ยงสายตาจากเดเวน พยายามที่สุดแล้วที่จะไม่คิดถึงอะไรที่เป็นไปได้ ที่จะทำให้เหมือนการริเริ่มแบบการ แบบ เล่ข่ายแบบ ฝุ่นเทาอะไรแบบนั้น เออ บางสิ่งมันก็ไม่มีคำตอบใช่ไหมล่ะ ทั้งหมดที่นายรู้ลึกๆในใจแล้ว นั่นคือสิ่งที่นายรู้สึกว่ามันใช่ใช่ไหมล่ะ และนายก็ทำกับอะไรสักอย่างที่ทำให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของนายทั้งหมดชีวิตของนายเลย โอ้ จริงๆไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยนะ สักพักหยุดคิดกับคำพูดของเขา เขาหันกลับไปสนใจที่กองเอกสารเหล่านั้นกองจดหมายเหล่านั้น ในที่สุดเรเวนนั่นนะก็แสดงแบบสีหน้าดูตื่นเต้นขึ้นมาเลยในขณะที่เขาน่ะเจอของแพ็กเกจอะไรสักอย่างที่อยู่ใน กองพะเนินเหล่านั้น โอ้ชั่ว ในที่สุดมันก็อยู่ที่นี่สักที เจออะไรครับ คุณดับเบิลแมนคนนั้นน่ะ อะไรนะฉีกกระซากกล่องนั้นด้วยความแบบเกรี้ยวกราด มันเห็นได้เลยว่าเป็นหนังสือปกหนาๆที่เต็มไปด้วยภาษาแบบ ต่างชาติแล้วก็รูปภาพต่างๆรอยยิ้มที่เสกว้างออกมาจากสีหน้าของเขานะในขณะที่จ้องมองมันในที่สุดเขาก็จำได้ว่าซันน่ะอยู่ที่ห้องนี้กับเขา เขาเลย รีบซ่อนหนังสือไว้ไปที่ด้านหลังพยายามซ่อนไว้ พยายามซ่อนเร้นเกี่ยวกับการแสดงออกที่ดู enjoy ของเขา แล้ว ทำไมต้องจ้องซันแบบนั้นแหละ เอ้าก็นายยิ้ม <laughs> นะก็ดีใจนะที่เห็นแบบนายยิ้มมันดูเหมือนดูดีเลยสำหรับนายนะ ตาของเดวอลระบบก็อยู่ครู่นึงก่อนที่จะสบตาไปทางอื่น พาหยิบหนังสือเอ้ยพาหยิบอีสร้อยคอรูปกุญแจนี้บนคอของเขา แล้วก็เขี่ยมันไปมาด้วยมือของเขา เออเดี๋ยวนะแล้วทำไมนายถึงได้ตื่นเต้นขนาดนั้นล่ะ แหมมันก็แค่มังงะที่ฉันน่ะรอคอยมานาน โอ้มังงะเหรอเดี๋ยวนะมังงะอะไรเหรอ มังงะอะไร ในที่สุด สีหน้าของคุณหมาป่านั้นก็ยกขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาน่ะจะพร้อมพุ่งตรงดิ่งมาเลย กับการพูดคุยอันยาวเหยียดแบบนี้แต่อย่างน้อยๆจนกระทั่ง Aldric นั่นนะ เดินเข้ามาก็จ้องมองเห็นพวกเราทั้งคู่นั่นน่ะ กับแมกกาซีนที่คุณดับเบิลแมนถือไว้อยู่ในมือ เดฟ นายก็เข้าใจตรงจุดนี้ดีๆนี่นะ บอก Cody ก็ได้นะบางครั้งเวลาอื่นก็ได้ใช่ไหม <laughs> สุภาพเนาะ เดวิดนั่นน่ะดูเหมือนจะหน้าซีดไปเลย เหมือนกับทำตาแบบเต็มไปด้วยลูกหมาที่น่าสงสาร ฟังหายไปในชั่วพริบตา เขามองเหมือนกับว่าเขานั้นแทบจะล้มลงไปกับพื้น เพียงเพราะว่าความสิ้นหวัง หรือไม่ก็ไม่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับความเศร้าของเขา จ้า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 ถือของนาย คิดว่าอย่างนั้นนะขอบคุณนะ Aldric เอาเป็นว่าฉันจะต้องขับรถไปที่แบบ ล็อกเพร์ลนะงั้นขอให้มีความสุขแล้วกัน ขอมีความสุข ขอมีความสนุกแล้วกัน ถึงแม้ว่าหัวแหลมคมเขาจะพับลง ดูเหมือนกับว่ามันยังมีความน่าหงุดหงิดมากเลยที่เขาไม่อยากจะพูดเกี่ยวกับ แมกกาซีน เกี่ยวกับมังงะ ใหม่ๆของเขา หรืออาจจะเพราะว่ามันยังคงแบบรู้สึกรบกวนจิตใจของเขาหรือเปล่า ที่ว่าความจริงที่ฉันรู้เกี่ยวกับว่าครอบครัวของเขานั้นร่ำรวย พร้อมที่จะไปหรือเปล่า Cody อืม แน่นอน ก็ตั้งตารอที่จะได้เห็นแบบอุทยานเลยนะไพน์พาร์คเลยนะ ในขณะที่พวกเราสามคนเราตรงดิ่งออกมาจากที่ประตูเส้นทางที่ ขนาดใหญ่นั้นเดวิดนั่นนะก็เหมือนกับว่าจะลาก รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆนั่นนะออกมาจากที่ โรงรถ พาใส่หมวกกันน็อกไปที่หูเขาอย่างระมัดระวัง ผ่านหูเขาอย่างระมัดระวัง โอ้เดฟ ถ้าเกิดว่าได้เห็นมิสซี่คืนนี้ ถามเธอหน่อยนะว่าอยากจะไปแคมปิ้งช่วงกรกฎา กันยายนนี้หรือเปล่า จ้าจ้าฉันจะถามดีใจนะที่แบบว่าอย่างน้อยๆก็ได้ไปก่อนที่จะถึงฤดูใบไม้ร่วง แทบจะฟันร่วงเลยแทบจะฟันร่วง Sing is the tea in ไว้เจอกันนะเดเวน ดีใจนะที่ได้เจอนายนะ แยกทางกันละ เดี๋ยวโอ้โห National Park เหรอ เป็นแบบ park ใช่ไหมแบบอุทยานนะ การได้ขับรถออกมาจากที่ตัวเมือง ไม่นานนัก สำหรับฉันในทีแรกแล้วข้าน่าตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เห็นแบบNational Park ก็อุทยานแห่งชาติอะไรแบบนี้ ถึงแม้ว่าในเมืองนี้จะมีรูปร่างที่สวยงามในตัวของมันเองฉันก็อยากจะเห็นที่รอบๆแห่งนี้ว่ามันดูเป็นยังไงแต่ก็ไม่อยากโดน spoil โดยใครสักคนที่ทำงานอยู่ที่นี่อะนะใครกันเนาะ ด้วยรอยยิ้มออลินนาหันมาที่ซันเออหันออกไปจากอีกด้านหนึ่งของข้างถนนในนั้นก็พยายามตรงดิ่งไปที่แบบ หนึ่งในภูเขาเหล่านั้น ต้องพูดยังไง อืม อ๋อ อรุณสวัสดิ์ตอนเที่ยงนะ ผู้คน ซันเจ้าหน้าที่ ออริก เจ้าหน้าที่ออริกเจ้าหน้าที่อุทยานออริก และ ฉันจะมาเป็นไกด์นำทางให้คุณเองวันนี้ เออออริกทำอะไรของนาย <laughs> ทำอะไรของนาย โปรดเก็บคำถามของคุณไว้จนกระทั่งพวกเราไปถึงที่ mark ที่แรก และจำไว้ว่าทุกอย่างที่คุณทำล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องและอย่าทิ้งข้าวของอะไรไว้ ต้องพูดยังไง รถทรัคนั่นน่ะ ก็เดินตรงขับเคลื่อนไปผ่านไปที่ถนนพอเร็วสุดมากพอแล้วก็เดินผ่านป้ายของ Spike Park National Spike Peak National Park เคลื่อนผ่านไปที่ถนนช้าๆตรงไปที่บูธที่อยู่ตรงนั้น คุณผู้หญิงสาวสีน้ำตาลที่ดูผอมเพรียวก็เดินตรงมาพลางให้รอยยิ้มจากสีหน้าที่เห็นคุณแชปเพิร์ดก่อนที่เธอนั้นจะโนบหัว พร้อมกับ อะไรนะถอดหมวกของเธอออกมาตรงมาที่ทางฉัน อ่า อรุณสวัสดิ์ตอนบ่ายนะ เรนเจอร์ ทาซี่ เจ้าหน้าที่ทาซี่ การทำงานของคุณเป็นยังไงบ้างวันนี้ อืม จำนวน <laughs> ทำเสียงไงต้องทำเสียงที่ใหญ่เล็กน้อย จำนวนสมาชิก จำนวนของผู้พักก็ค่อนข้างเล็กน้อยถึงแม้ว่าใบไม้นั้นจะร่วงหล่นเร็วแต่ก็เหมือนว่าสองแคมปิ้งที่นั่นก็จะเต็มเร็วมากเลย โอ้โฮ แล้วนั่นคือเพื่อนของเธอเหรอ อืมดีเลยนะมันจะหยาบคายหรือเปล่านะถ้าผมน่ะจะไม่แนะนำแบบลูกทัวร์ของผมน่ะ <chuckles> ลูกทัวร์ของผม คุณเซฟเผิงนั้นยิ้มกว้างพอมองมาที่ฉันด้วยฟันแบบนั้น การกระทำของเขาน่ะเต็มไปด้วยคมทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นหรือไม่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขานั่นน่ะเป็นคนที่ใช่อะนะสำหรับคนที่อยู่ในหนังของฉันถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสอะนะ นี่คือ Cody นักแพ็กเกอร์หน้าใหม่ ที่เพิ่งจะก่อร่างสร้างตัว Making สวัสดีคุณผู้หญิง คือผมบอกว่าคุณจะไม่ถือสานะกับ สำเนียงเจ้าออตเตอร์ตัวจ้อยที่แบบ อะไรเนี่ยคำพูดนี้หมายความว่ายังไง พาห่านตัวผู้ มาที่ ทุ่งดอกไม้แบบนี้ มันหมายความว่ายังไง งงกับประโยคเมื่อกี้นะ ในขณะที่ฉันพูดไปฉันก็พาได้ยินสำเนียง ของคนทางใต้ของฉันขึ้นมามุมมาไปกับพยายามทำให้มันเหมือนกับเป็น level ของแบบ อะไรนะ เหมารวม เหมือนกับที่อยู่ในหนังแต่ดูเหมือนกับว่าไม่มีแม้แต่คนจากทางด้านใต้เลยที่มันจะแบบ อะไรนะไม่ได้เศษเสี้ยวของคนทางด้านใต้เลยซึ่งมันดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลอะไรทั้งนั้น คุณทาซี่นั้นเหลือกตาในขณะฉันพลางเล่นตามน้ำไปกับ Aldric คุณซัปเปิดหางคุณซัปเปิดคนนี้ก็สะบัดไปมาอย่างเบาๆ ฮะใช่ก็ดีใจที่ได้เจอเธอนะก็นั่นก็ผ่านไปได้นะขอให้มีเวลาที่ดีนะพวกเธอสองคนโอ้โฮมีเวลาที่ดีนะ <chuckles> พวกเราผ่านไปตรงไปที่แบบอุทยาน เดินผ่านถนนเดินผ่านแบบรถที่สัญจรกันไปมากมาย ทั้งตึกสองชั้นที่มีไว้เพื่อนักท่องเที่ยวถึงแม้มันจะดูเหมือนกับว่าเป็นมิวเซียมเล็กๆที่อยู่ด้านข้างที่อยู่ด้านใน ตรงหันออกมาจากที่วงเวียนของถนนหลักนั้นตรงดิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆ โว้วดูขนาดของต้นไม้นั่นสิมันช่างน่าเหลือเชื่อจังเลยนะ ฉันเคยผ่านมา จาก Aldric ในขณะที่ฉันอยากจะมองดูที่นอกหน้าต่าง เพื่อให้ดูจากวิวดีๆในขณะที่เขาน่ะก็พยายามขับรถ อยู่อย่างนั้น
นั้นขอต้อนรับสู่ Spike Peak National Park Spike Peak National Park ถูกก่อตั้งมาในช่วงปี 1980 ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่ ที่เก่าแก่ที่สุดทั้ง 3ในเมืองแห่งนี้ โดย เห็นได้เลยว่ามีป่าหนาๆมากกว่า 200 ล้านที่อยู่รอบๆแห่งนี้ ทั้งทะเลสาบน้อยใหญ่ ทั้งภูเขาที่แบบยาวเหยียด แล้วก็หุบเหวต่างๆ มีถนนผ่านมากกว่า มีเส้นทางมากกว่าแบบ เป็นร้อย และบ่อน้ำพุที่นับไม่ถ้วน ถ้ำที่สามารถปีนป่ายได้ และนอกจากนั้นก็ยังมีถ้ำมากมาย อะไรแบบนั้นแหละ
อะไรแบบนั้น <laughs> ว้าว นายมาสร้าง ใหญ่โตมโหฬารจริงๆเลยนะ นายสามารถแบบว่าใส่แบบ นิวออร์ลีนมาที่นี่ได้ทั้งหมดเลยนะ แบบเยอะๆเลยนะประมาณนั้น
จากนั้นตัวนายก็ต้องแบบว่าใช้เวลาเป็นทั้งทศวรรษเลยนะ อยู่ที่นี่แล้วก็เห็นได้เลยว่ายังดูไม่แบบ ถึงครึ่งของที่นี่ด้วยซ้ำ
ในสุดเขาก็หยุดทำเสียง Official ของ Ranger ของเขาสักทีพลางหัวเราะเล็กน้อยในขณะที่เขาน่ะก็ปิดวิดีโอไปเป็นแบบ อะไรนะ music เพลงทั่วๆไป และพลางจ้องมองมาที่ฉัน แต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าที่แห่งนี้น่ะฉันควรจะพานายไม่ค่อยแน่ใจว่าจะพานายไปที่ไหนทีแรกเอาเป็นว่าฉันจะให้นายเป็นคนเลือกแล้วกัน เลือก เอ๊ะ เลือกจริงๆใช่ไหม มี Silver Fall แล้วก็ Barnett Basin Ghost Town น่าสนใจ Ghost Town ก็คือมีน้ำตกสีเงิน แล้วก็แบบ อ่างน้ำเมืองผี <laughs> อ่างน้ำเมืองผีเบเนต อะไรดี อันหนึ่งน่าจะธรรมชาติ อันนี้น่าจะไปเห็นเมืองร้าง เมืองร้างแบบ ของเบเนต เอาอย่างดี ไปเมืองร้างกันเราเหมาะกับการถ่ายหนังเราจะไปที่นี่ มา อ่างน้ำแห่งเบเนตใช่ไหมล่ะ พอเราขับตรงดิ่งไปที่ทางที่ใช้เวลายาวไกลพอสมควร ฉันก็ เริ่มรู้สึกเลยว่า โดนล้อมรอบไปด้วยแบบ Natural Park อุทยานทั้งหมดแห่งนี้โดนรอบล้อมไว้ พอไปถึงที่แห่งนั้นพวกเราก็พางหาที่จอดรถ
อืม เอาเป็นว่าพวกเราจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม อะฮะไม่หรอกเพราะว่าฉันก็โดนว่าจ้างเออโดนจ้างมาแล้วนะเรียบร้อยแล้ว จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกนะสำหรับให้ฉัน เพราะเขาก็ไม่ค่อย จ้างฉันอะไรจริงๆหรอกจนกระทั่งแบบว่าฉันอาจจะจบ อะไรนะสาขาแบบป่าไม้อะไรแบบนี้ เหรอสาขาป่าไม้เหรอเขาเรียกสาขาอะไร Forestry พวกเราโดดลงมาจากที่รถทรัค Aldric นั่นนะก็ยืดเส้นยืดสายยืดแขนเขาไปที่ท้องฟ้าพลาง หายใจมาเต็มไปด้วยความสุข พลางเห็นด้วยแบบ สีหน้าที่มีแต่ความสุข ต้นไม้ที่เรียงรายอยู่ที่นี่ตามถนนหลักที่อยู่ด้านหลังพวกเรานั้นนะต่างก็แออัดไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ขับผ่านไปมา ผู้มาเยือนที่ขับผ่านไปมา เอาเถอะมาเถอะน่ามันไม่ไกลหรอกคิดซะว่านายน่ะต้องรักมัน เขานำทางฉันไปผ่านเส้นทาง เหล่านั้นพางมีทั้งพุ่มไม้แล้วก็กองขยะเป็นบางครั้งบางคราวที่เรียงรายกันอยู่ บางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงของสายลมที่พัดผ่านต้นไม้และพุ่มไม้เหล่านั้นมา พลางนำไปสู่ความรู้สึกแห่งกลิ่นแห่งความสดใหม่ของธรรมชาติ อืม แหมดูเหมือนกับว่านายจะได้อยู่บ้านที่นี่จริงๆแล้วนะ อย่ามั้งนะ ก็เอาเป็นว่าเหมือนกับเป็นบ้านหลังที่สองของฉันไง และที่นี่ก็ไกลจากเมืองด้วย เออมันผิดแปลกตรงไหนเหรอจากที่เมืองน่ะ เออก็ไม่มีอะไรแปลกไปหรอกน่าก็แค่เหมือนกับว่าฉันน่ะได้ทำงานจริงๆอะนะ แต่ทุกๆคนนั่นน่ะต่างที่รู้จักฉัน ก็แค่ฉันน่ะทำงานที่ร้านขายของแต่ก็ช่วยไม่ได้หรอกนะที่พวกเขาจะเริ่มคุ้นเคยจากที่ฉันที่แบบว่าตั้งแต่อยู่ high school ที่ว่า ได้ชนะเรื่องแบบ อะไรนะพวก โปรโมตการขายอะไรแบบนี้นะ เขาหายใจออกมาเบาๆแต่ว่าหูเขาน่ะก็พับลงมาอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็จ้องมองออกไป และ ผู้คนมากมายเหล่านั้น หรือว่าทุกคนที่ฉันรู้จัก แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงอยากเป็น Ranger อยากเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานทั้งๆที่พวกเขานั่นน่ะก็อยากให้ฉันน่ะเป็นแบบพวกมือโปร อ้ายก็นะแต่เป็นฉันน่ะก็ไม่ต่างกันหรอกน่าจากก็เหมือนกับใครสักคนที่โดนพ่อแม่น่ะพยายามควบคุมชะตาชีวิตของพวกเราไง ก็แอบตีบ่นแล้วเนี่ย คุณชายเปิดหน้าผากหัวเราะเบาๆหูเขาน่ะก็พับลงมาในขณะพวกเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆ อืม แล้วก็
อยากได้ตัวจริงของฉัน เหมือนกับว่าเป็นตัวฉันจริงๆเหรอนะอยู่ที่ป่าแห่งนี้การได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวเหมือนกับว่าเป็น เจ้าหน้าที่อุทยาน Aldric ไง หรือมันก็ค่อนข้างเหมือนกับการเก็บแต้มเพื่อประหยัดอะไรแบบนั้นกับ Aldric ที่แบบว่า ผู้ชนะเลิศแบบอะไรนะเออไม่ใช่สิตำแหน่งแบบ อะไรนะอย่างนั้นแหละ อันนี้หมายถึงตำแหน่งทางด้านแบบ อะไรนะกีฬาที่เขาเล่นอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะเอาจริงๆคำพูดเหล่านั้นเหมือนกับการใช้ในการตลาดเลยไม่ใช่เหรอนั่น อา เอาเป็นว่ามันก็มีหลายๆอย่างหลายๆแต่ก็เกินเลยมาร่วมเป็นปีได้แหละนะ จากการมองไปที่ดูเหม่อๆของเขาฉันเห็นได้เลยว่ามันมากแค่ไหนที่สิ่งเหล่านั้นมันรบกวนจิตใจเขาจริงๆมากกว่าที่ได้เห็นเหมือนเขาว่าไม่มีอะไร ที่เป็นเพียงแค่แบบแชมเปี้ยนของแบบรัฐนี้นะ อืม ว้าวคิดว่า นายนั้นน่ะก็ คงจะแบบว่าเป็นแบบเจ้าหน้าที่ Ranger Park ที่แบบเก่งเลยนะ แหมขอบคุณนะ Cody เอาเถอะมาเถอะเราใกล้จะถึงแล้ว ในขณะที่เราน่ะร่อนเร่ไปตามเส้นทาง ก็พาง อะไรนะเดินผ่านต้นไม้ต่างๆอยู่ด้านหลังพวกเรา ในสุดพวกเราก็เห็นทุ่งราบขนาดใหญ่ ฉันแทบจะ ยืนเหม่อๆได้เลย ที่ว่าได้เห็นอะไรนั่นน่ะที่อยู่ต่อหน้านั่นน่ะเป็นเหมือนกับว่าเมืองร้าง การที่ถูกตัดผ่านของ Wild Wave ที่เหมือนกับว่าโดนทิ้งไว้ด้านหลังนี้ เหมือนดังกับว่าเป็นเส้นทางเดินที่เพิ่งจะ ของแบบการพัฒนานะ อืม ถ้างั้นคลิปนี้ก็เหมือนเคยนะครับทุกคน พี่ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันนะครับ ถ้าใครชอบก็เหมือนเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องของ PP Channel ด้วยนะครับ ไว้เราค่อยมาต่อกันคลิปหน้ากันนะครับ ทุกๆคน นั้นก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจ้าที่ออริก